ทีนี้นะคะเราจะมาถึงผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ที่เป็นกลุ่มของ HA ตัวใหม่นะคะ ผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของเราเนี่ยที่มาวันนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเลอร์ของอิตาลีค่ะ ที่อทิตาคลินิกนะคะ เราไม่ได้มีเฉพาะการร้อยไหมเกาหลีร้อยไหมอิตาลีแล้ว เรามาถึงฟิลเลอร์ของอิตาลีด้วยนะคะ ในการปรับแต่งโครงสร้างหน้าคนไข้สามารถร้อยไหมไปพร้อมกับฉีดฟิลเลอร์ได้ และสามารถเลือกแบรนด์เดียวกันได้ด้วยนะคะ ก็ล่าสุดหมอได้รับเชิญไปงานนะคะ เป็น Exclusive Day นะคะ ของบริษัทเดฟินี่เป็นบริษัทไหม แล้วก็บริษัทฟิลเลอร์ ด้วยฟิลเลอร์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเติมเต็มค่ะ แล้วก็ไม่มีบวมหลังทำเลย ด้วยนวัตกรรมการผลิตใหม่ล่าสุด ใช้คำว่าใหม่ล่าสุดเลยนะคะทำให้การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นกับคนไข้ค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าตัวฟิลเลอร์ที่มาจากประเทศอิตาลีตัวนี้นะคะ ด้วยจุดเด่นของเขาเลยนะคะ ก็คือพอฉีดแล้วเนี่ยเกลี่ยเนียนเรียบสวยนะคะ แล้วก็ไม่บวมหลังทำด้วยนะคะ ทีนี้จะมาสอนดูผลิตภัณฑ์นะคะ ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้นะคะ กล่องสีชมพูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรุ่น Touch Filler นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นโมเลกุลเล็กค่ะ แล้วก็ใช้ฉีดใต้ตา ร่องริ้วรอยตื้นๆนะคะ ก็สามารถใช้ Touch Up ผิวทำให้งานผิวดูดีขึ้น ริ้วรอยตื้นๆดูสวยงามมากขึ้นนะคะ หลังทำไม่บวมด้วยนะคะ สวยทันทีหลังทำค่ะ กล่องฟิลเลอร์พรีเมียมของอิตาลีจะเป็นสีดำนะคะ โลโก้จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะ โลโก้แบบเดียวกันกับกล่องที่เป็นไหมที่ใช้ร้อยใบหน้านะคะ แล้วก็จะมีเลขอย.อยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ จะมีฉลากยานะคะ เป็นสติกเกอร์ปิดนะคะ แล้วก็จะมีวันเดือนปีผลิตหมดอายุนะคะ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เป็นสติกเกอร์แปะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูก่อน โดยที่ล็อตที่เราได้มานะคะ ก็เป็นล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะคะ หมดอายุปี 25 ค่ะ ก็เพื่อนๆก็ได้ยาล็อตใหม่ล่าสุด แล้วก็มาสวยพร้อมใช้กันได้ที่อทิตาคลินิกนะคะ เรามีฟิลเลอร์ครบทุกรุ่น รุ่นต่อมานะคะก็จะเป็น Restore Filler รุ่นนี้นะคะ กล่องจะเป็นสีส้มค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เติมเต็มปริมาตรใช้ฉีดได้นะคะ ก็ทำสวยทั่วใบหน้านะคะจำไว้ว่ามีสีส้มนะคะ มีสีชมพูค่ะ เห็นไหมคะ สีส้มสีชมพูนะคะ แล้วก็มาต่อด้วย Core Filler ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ มีด้วยกัน3สีให้เพื่อนๆทางบ้านจำสีก่อนจำแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่านะคะ เรียงตามลำดับความนิ่มนะคะ ก็นิ่มกลางแล้วก็แข็งสุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Core Filler ที่เอาไว้ใช้จัดโครงสร้างหน้าค่ะ เราสามารถฉีดตัวนี้ก่อนนะคะ ที่ระดับกระดูกนะคะ ฉีดลึกระดับกระดูกเพื่อจัดโครงสร้างหน้านะคะ จากนั้นเราก็จะมาต่อด้วยนะคะ ตัวสีส้มนะคะ เป็นตัว Restore ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ โครงหน้าเราพอหลังจากเราจัดโครงด้วยเนื้อแข็งแล้วนะคะเราก็จะมาฉีดในระดับลึกปานกลางชั้น subcutaneous เพิ่มนะคะทำให้หน้าเนี่ยดูละมุนเข้ารูปขึ้นไปอีกตามจุดที่ดูบกพร่อง แล้วก็จะต่อด้วยตัว touch up ผิวด้านบนนะคะ คนไข้ก็จะมีความสวยเป๊ะ perfect เลยนะคะ ใครที่อยากมาฉีดฟิลเลอร์เพื่อจัดโครงหน้านะคะ ฉีดฟิลเลอร์ของอิตาลีนะคะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าเป็นฟิลเลอร์ระดับพรีเมียมนะคะ แล้วก็สวยพร้อมใช้ไม่ต้องกลัวบวมนะคะ ด้วยนวัตกรรมการผลิตใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งเขาจะแก้ไขจุดบกพร่องในอดีตออกไป สมัยก่อนเวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์มันจะต้องมีช่วงบวม หน้าเราจะดูบวมๆนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ หน้าก็จะดูอิ่มดูสวยพอดีนะคะ แล้วก็ดูสวยพร้อมใช้ ใช้ฟิลเลอร์เต็มที่เนี่ยหมอคิดว่า3 ซีซีทั่วหน้านี่ก็น่าจะเป๊ะมากแล้วนะคะ ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่อยากฉีดฟิลเลอร์นะคะ